มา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 
เร็ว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 
เออมาเออมาเออมา กลัวนะกลัวมัน พลาดแล้วหน้าทิ่ม
นี่ไง
ขา
ไม่ได้ใครเลยที่ผ่าน
เออเออ
หาเมียมาเมียไม่อยากเป็นเธอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยจีจีจีไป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 ดิ
แม่แม่มาแม่แม่เราเราอยู่ไง
ไปดิไปไปไป ไปเลยไป ไป ไป
ตั้ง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  หนึ่ง เก่งมาก
อะไรดีเนี่ยเออ
เออมันทำหน้างงอะนะ เอะเอะ
ดอก
เอะเอะ เออ พี่เลี้ยงเด็ก
อืมอืมอืมโอ้โหดิ้นเว้ยดิ้นเว้ย
ดูหน้า
มันดิ้นมันดิ้น
มันทำดูหน้าหนังนั้นนะอะดำหน้าหนังอันเบะทำไมอ่ะเอา
ดอกแดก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  ดอกแดก
ดูหลานไม่ค่อยให้ความร่วมมือแล้วนะ
ดอกแดก
เบะทำไมอ่ะ
จุกกระติกจุกกระติกจุกกระผามผาม เฮ้ย เป่าแตก เป่าแตกเนี่ยไอ้น้อย เป่าแตกเลย
อัพทำไมอ่ะขอโทษดีๆครับเชือกมันโดนหน้าป้า
ดึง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 อะดึงดึงดึงอะดาวดาวดาว อ่ะ ดึงดึง ดึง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 จะมาดึงห้ามข่อยดึงห้ามข่อยข่อยจ้ากระเดียงห้ามข่อยปัจจัยห้ามเทียงข่อยจ้ากระเดียงจะมาเทียงข่อย เอาไว้เอา เอา แล้ว ยายมาเย้
มีความรู้สึกบ้างไหม เด้ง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 
ทำไมเขาไม่มีความรู้สึก
เด้งเด้งเด้ง
เออ
เฮ้ยเฮ้ย ก้น ก้น
อุ้ย
อ่ะหนูแล้วหนูว่าหนูกำลัง คุณลุกคุณนั่ง
เลี้ยงหลานยังไงให้มีหลานมีความสุข
ร้องแล้วจ้ะร้องเนาะ
โอ้ กล่อมหลานกล่อมหลานหน่อยกล่อมหลานกล่อมหลาน กล่อมหลานให้หลานเงียบดิ กล่อมหลานให้หลานเงียบ หลานเงียบยังหลานสงสัยว่าทำอะไรดูหน้าดิ ดูหน้าหลานดิ มันงงอ่ะ
ไปเถอะอยู่กับคนบ้า
เออ
จริงเหรอ
เออ ไอ้อุ้ยโดนตี
มาตีเราไม่ได้นะ เฮ้ย
หลานร้องเลยเห็นไหมเออ
โอ้ จะเป่าคาถาละปือละปี ดนละละโฟกนี้ ห้ามมาร้องนะ
<laughs> ไม่ได้ผล ไม่ได้ผล ปึ๊บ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 เร็ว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  เร็ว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 เดี๋ยวพ่อมาเร็วเออเออไปไปเลยรวบ ใครแกล้งอ่ะใครแกล้งอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยเฮ้ยพี่หนูดูลูกไอ้พี่อยู่นะ ร้องอะไรเขาชอบ